ใช่ครับ ผมเหมือนจะไม่สบาย เหมือนจะเป็นโควิด อีกรอบ โคตรแย่เลย เออ แต่อาการตอนนี้ก็คือ ปวดเมื่อยตัว มีเสมหะ เจ็บคอ แต่ไม่ปวดหัวแล้ว คือตอนตรวจ ตรวจมาเมื่อวานขึ้นขีดเดียว ก็ รออีกสามวัน ช่วงนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวก่อน แต่ถามว่าถ้าเป็นโควิดแล้วจะกินข้าวได้ไหม ก็ นี่ น้ำสับปะรด นี่หุงข้าว กินคนเดียวมันต้องหุงอะไรขนาดนี้วะ ไม่รู้เราจะกินได้ไหมแต่ อืม มันหิว มันก็ต้องกิน โคตรรกเลย ไม่เอาดอกไม้อะไรมาใส่วะเนี่ย แล้วมาดูความ ดี ไอ วาย นะเว้ย ก็คือบ้านเนี้ยยังไม่มีเตาแก๊ส มีแค่หม้อหุงข้าว หม้อนี้ หม้อเล็ก เราคือหุงข้าวไปด้วย แล้วก็แบบ ไส้กรอก <laughs> ใส่ไส้กรอกเข้าไป เดี๋ยวพอหุงข้าวเสร็จอะ ไอเนี้ย ไอเนี้ยมันคือพะโล้ เดี๋ยวจะเอาไอเนี้ย ใส่หม้อนี้ เอาข้าวออกมาก่อน ใส่นี่ไป ความ ดี ไอ วาย very good เรามาดูความไม่เรียบร้อยต่อไปกัน อยากให้ดูรถ เห็นไหม เห็นอะไรไหม โคตรเลอะเทอะ ดูดิ จะต้องซักมันสักที มันเลอะไปแล้ว เรามีแรงก่อนนะ ทุกคน ข้าวเสร็จแล้ว ข้าวของเสร็จแล้ว โอ้ เอ่อ ทอดก่อนละกัน ไป เดี๋ยวข้าวใส่ ถ้วยก่อน ไป ข้าวยังนุ่มๆอยู่เลย ว้าว โอเค เดี๋ยวต้องไปล้างหม้อมา หม้อขัดยากชิบหายเลย แล้วจากนั้นก็เทลงไป โอเค เละเทะมาก แล้วก็ ปิดฝา เสียบปลั๊ก นี่ไง จริงๆจะเปิดฝาก็ได้นะ แต่ว่าปิดไว้ก่อน มันจะได้เดือดเร็ว อืม นี่คือข้าวเช้า ที่จะได้กินตอนเที่ยง แน่เลย เออ ดีขึ้นเยอะว่ะ อืม น่าจะได้แล้วมั้ง อ่า ไป ดี หอมมาก ข้าวหอม นี่เทออกมาแล้ว ว้าว เออ เพิ่งนึกได้ว่านี่เป็นคลิปแรกที่ ทำเกี่ยวกับอาหารเลย ตั้งแต่ทำวิดีโอมา ไป ไปกินกัน นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ในวันถัดไปนะ จะลงเรื่อยๆแหละ ถ้ามีเวลาตัดคลิปนะ เจอกัน